และสุดท้าย นะครับ สุดท้ายมันมี condition operation นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายคำถาม question mark ใน action script เอาไว้ทำอะไร นะครับ เอาไว้ทำอะไร วิธีการนะครับ เอาไว้ return ค่าครับ เอาไว้ return ค่าว่า condition นี้นะครับ มันจะให้ return ค่าจริงหรือเท็จหรือ return ค่าถ้าจริงให้ return ค่าถูก ถ้าเท็จให้ return ค่าผิด เอาไปเก็บไว้ในตัวแปร ดังนั้นคุณจะสังเกตเห็นนะครับว่า variable เท่ากับ condition แล้วมีเครื่องหมายอะไรครับ question mark มีค่าที่ 1 นะครับ แล้วก็ค่าที่ 2 ถ้า condition นี้ถูกให้ return ค่า 1 มาให้ตัวแปร เพราะนี้คือเครื่องหมาย at sign at sign เลยครับ at sign ผลลัพธ์ ของ การ อะไรครับ ผลลัพธ์ของ condition คุณรู้อยู่แล้วว่า condition คือ logic expression ผลลัพธ์นี้มี 2 ค่าครับ ค่าที่ถูกกับค่าที่เมื่อผิด ค่าเมื่อถูก กับค่าเมื่อผิด เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรนี้เลยครับ เพราะมันเป็นคำสั่งของการ assign นะครับ เรามาดูตัวอย่างของการเขียน นะครับ มาดูตัวอย่างของการเขียนนะครับ เขาบอกว่า นะครับ <coughs> เขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ถ้าครับ เริ่มต้นก็คือกำหนดตัวแปรชื่อ num นะครับ มีค่าเท่ากับ 8.3 นี่คือ num มีค่าเท่ากับ 8.3 assign 8.3 ให้อยู่ในค่าของ num จากนั้น คำสั่งนี้ครับ ที่บอกว่าให้เซตค่าหลังการตรวจสอบนิพจน์ logical ว่า str เป็น string มีค่าเท่ากับ คุณดูตรงนี้นะ แล้วก็ฟังผมนะครับว่าไอ้นี้มันแปลว่าอะไรนะครับในตัวที่ผมกำลังเขียนขีดหัวลูกศรชี้อยู่เนี่ยครับ นะครับก็คือ กำหนด นะครับกำหนดค่า ตัวแปร str นะครับ str ให้มีค่าเท่ากับ ตัวอักษรที่ชื่อว่า M M R O P ช่างมันนะlo.net ถ้า เงื่อนไข นะครับถ้าเงื่อนไขนำ นะครับถ้าเงื่อนไข นำ มากกว่า5ถูก และ ให้ค่าเป็น post web net ถ้าเงื่อนไข นำ มากกว่า5ผิด อย่างเงี้ยครับนี่คือความหมายของอะไรครับนี่คือความหมายของ ตัวนี้ นะครับ กำหนด ค่าของตัวแปร str ให้มีค่าเท่ากับ marplo.net ถ้า มีพจน์นำมากกว่า5ถูก แต่ถ้าผิดให้เซตค่าเป็นอะไรครับ post web มันก็เหมือนกันกับการเขียนเงื่อนไขตัวนี้ครับ จะมีค่าเท่ากัน แต่เป็นลักษณะของอะไรครับลักษณะของการมานิยามตัวแปรที่อยู่ภายใต้คำสั่ง if ตรงนี้เราเอาไว้ที่นิยามตัวแปรเลยครับ เอาไว้ที่ตรงนิยามตัวแปรแต่ตัวนี้เอาไว้ที่อะไรครับ คำสั่ง มันอยู่คนละที่กัน เพราะที่ผมขีดหัวลูกศรสีม่วงคือที่ที่นิยามตัวแปรไม่ใช่ที่เขียนคำสั่งแต่มันอำนวยความสะดวกไว้ให้เรานะครับกรณีที่คุณต้องการที่จะเซตค่าอะไรครับเซตค่าของตัวแปรให้เป็นค่าที่คุณตัดสินใจตั้งแต่เบื้องต้นเลย เห็นนะครับนั่นคือคำสั่งต่างๆนะครับคำสั่งต่างๆที่อะไรครับที่เราจะ สามารถใช้ได้ในการตัดสินใจ นะครับ โอเคนะครับใครมีคำถามบ้างเชิญครับ พิมพ์เข้ามาได้ครับ โอเคครับจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วที่เรา ค้างกันอยู่ นะครับค้างกันอยู่ก็คือ สไลด์นะครับเหลืออยู่ประมาณ 3-4 สไลด์มันเป็นลักษณะของการทำงานของคำสั่ง if else นะครับเป็นอะไรครับ if else statement นะครับก็คือทำงานบางส่วน นะครับหลัง if กรณีที่เงื่อนไข x ตัวนี้นะครับ ถูก แต่ถ้า นะครับผิดก็ทำงานตามเงื่อนตามคำสั่งต่างหลัง else ถ้า x ผิด อย่างนี้เป็นต้นเอาละจากตัวอย่างนี้นะครับจากตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างของการแสดงนะครับว่าแสดงว่า ตัวเลขที่เรารับเข้าไปนะครับตัวเลขที่เรารับเข้าไปเป็นเลขจำนวนคู่ หรือจำนวนคี่ นะครับเป็นเลขจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ดังนั้นนะครับการตัดสินใจตัวนี้นะครับก็เป็นการตัดสินใจแบบ2ทาง นะครับการตัดสินใจแบบ2ทางจาก flowchart นะครับจาก flowchart ก็คือ เริ่มต้นตั้งแต่อ่านค่านะครับอ่านค่าตัวนี้ อ่านค่า num แล้วเอา num ไป หารเอาเศษ กับเลข2คุณคงจะจำการหาเลขฐาน2นะหารเอาเศษจากเลข2นะครับรับเข้าไปปุ๊บเอ๊ะ2หาร2นะครับหารแบบว่าเศษนะครับ2 1เป็น2รับ1เศษ0นั่นคือสิ่งที่อะไรครับนั่นคือสิ่งที่คุณจำ ดังนั้นเราก็เอาผลลัพธ์เศษนั้นนะครับ มาเป็นตัวตัดสินใจ นะครับมาเป็นตัวตัดสินใจว่าเอ๊ะ เศษเป็นศูนย์ไหมถ้าเศษเป็นศูนย์จริงให้เขียน ให้ตัวแปรที่ชื่อว่า str เป็น even นอกนั้นเป็น odd แล้วก็ปริ้นออกมานะครับก็คือปริ้นตัวเลขที่รับเข้าไปแล้วก็ปริ้นตัวอักษร นะครับว่าเป็น จำนวนคู่หรือเป็นจำนวนคี่แบบนี้เป็นต้น นะครับ แต่จริงๆแล้วไอ้พวกนี้ผมไม่กังวลใจนะครับว่า คุณจะเขียนถูกหรือไม่นะครับแต่สิ่งที่กังวลใจก็คือว่า นะครับสิ่งที่มันกังวลใจก็คือว่า ตัวที่เราจะเอาไปเขียนนะครับ คือนิพจน์นี้ นะครับนิพจน์นี้คุณจะเขียน ถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองหรือคุณสิ่งที่คุณกำลังคิดจะเอาอะไรมาเป็น อะไรครับ จะเอาอะไรมาเป็นการตัดสินใจ นะครับจากโจทย์ที่ได้รับจะเอาอะไรมาเป็นการตัดสินใจแบบนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นไอ้ตัวนิพจน์นี้ต่างหากล่ะที่มันน่าสนใจว่าแล้วคุณจะเอาตัวไหนหรือจะเขียนนิพจน์ว่าอย่างไง นะครับ โอเคครับตัวนี้ผ่านแล้วนะครับ ตัวแปรสตริงนะครับประเด็นนี้ไม่ได้มี อะไรมากนะครับซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเราสามารถเซตตัวแปรที่เป็นสตริงได้ นะครับเรามาดูตัวอย่างแล้วก็มาช่วยกัน <coughs> เขียนที่นิพจน์แล้วกันครับ ไม่ต้องไปเขียน โค้ดหรืออะไรต่างๆเรามาดูว่าแล้วเราจะเขียนนิพจน์ นะครับว่าเราจะเขียนนิพจน์ของการตัดสินใจอย่างไร นะครับข้อที่1ครับ ข้อที่1บอกว่า ต้องการรับน้ำหนัก นะครับมีหน่วยเป็นกิโล และส่วนสูง ที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรของนักเรียน แล้ว นะครับแล้ว เอาไป นะครับบอกว่าคนนั้นอ้วนหรือไม่อ้วน นะครับอ้วนหรือไม่อ้วน หมายความว่าเรารับค่าน้ำหนัก และรับค่าส่วนสูงเข้าไปจากนั้นเอาไปคำนวณว่าเด็กคนนั้นอ้วนหรือไม่อ้วน โดย นะครับ ส่วนสูงมากกว่าโดยการคำนวณนี้นะครับว่าส่วนสูง มากกว่าน้ำหนักเกิน100แสดงว่าอ้วน ส่วนสูงมากกว่าน้ำหนักเกิน100แสดงว่าอ้วน ลอง เขียนเป็น ลองเขียนเป็นโค้ดแบบคร่าวๆส่งเข้ามาให้ดูหน่อยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้นะครับคำตอบมา2อันจากเพื่อนนะครับคำตอบได้2อันจากเพื่อนคนที่1นะครับ คนที่1บอกว่าเอาละให้ input นะครับ input kk นี่น่าจะเป็น กิโลกรัมนะครับแล้วก็ cm อันนี้น่าจะเป็นส่วนสูงจากนั้นก็บอกว่าให้เอาไป test โดยเอากิโลกรัมตั้งลบด้วย cm นะครับแล้วก็บอกว่า if นะครับตัว test เนี้ยน้อยกว่า100นะครับให้บอกว่าอ้วน นะครับ else นะครับบอกว่าให้ slender นะครับแล้วก็จบ นะครับกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับที่ ตัวนี้นะครับไม่ได้หารือกัน นะครับถ้าหารือกันคงเหมือนกัน <laughs> โอเคครับread ก็คืออ่านอะไรครับ อ่านKK นะครับแล้วก็ CM จากนั้น or ตัวแปรนะครับมีค่าเท่ากับ CM ตั้งลบด้วย KK นะครับแล้วบอกว่า if or มากกว่า100นะครับให้เขียนคำว่า slender นะครับ else ให้เขียนคำว่า fat ที่แปลว่าอ้วน นะครับ สองอันนี้ครับ สองอันนี้ต่างคนต่าง คำนวณนะครับต่างคนต่างคำนวณคุณมาดูครับว่าไอ้นี่คือน้ำหนัก เขาพิมพ์ผิดนะน่าจะเป็น kg แต่ก็ไม่เป็นไรนะน้ำหนักคนประมาณสัก80 กิโล นะครับส่วนสูงประมาณสัก150นะครับแล้วคุณเอาค่าน้ำหนัก80ตั้งลบด้วย150นะครับถ้าไม่ใช่คนแคระนะครับ ค่าเทสคุณจะเป็นลบเสมอ นะครับค่า test คุณจะเป็นลบเสมอ ดังนั้นเลขลบ น้อยกว่า0เสมอ นะครับดังนั้นเลขลบนี้น้อยกว่า0เสมอ test คุณเป็นลบใช่ไหมครับมันน้อยกว่า100แน่นอนครับ มันจะออกมาเป็นอ้ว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 น นะครับ คนน้ำหนัก50นะครับคนน้ำหนัก50แล้วก็ส่วนสูง นะครับส่วนสูง180นะครับเอา50ตั้งลบ180มันออกมาเป็นลบลบน้อยกว่า100มันก็บอกว่าอ้วนจริงๆแล้วคนนี้น่าจะแปลว่าโฮ อีนี้ผอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันควรที่จะผอมมากๆนะครับดังนั้น ถ้าตัวนี้นะครับผิดที่ตรงคำนวณนะครับตรงคำนวณส่วน test ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการ test ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า นะครับถ้ามันไม่เกินคุณก็คิดว่ามันถูกมันเป็นแบบหนึ่งถ้าคุณว่าเกินมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็ไม่เป็นไร นะครับถ้าคุณบอกว่าค่า test เกิน100นะครับบอกว่าอ้วนอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะตัวนี้ที่เพื่อนส่งมานะครับ ตัวที่คำนวณตรงนี้เราลืมไปว่าค่ามันจะออกมาเป็น อย่างไร ขณะเดียวกัน